อ่าวันนี้นะคะเดี๋ยวครูมีแขกพิเศษเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านดรแดน่านะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทะเลนะคะค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ทะเลไทยของเราเนี่ยมีความสวยงามและอุดมไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ แต่การที่ขยะพลาสติกและมลพิษอื่นๆเนี่ยถูกทิ้งลงทะเลก็จะทำลายความสวยงามเหล่านี้นะคะ
พวกเราอยากช่วยทำอะไรสักอย่างค่ะ แต่จะเริ่มจากตรงไหนดีคะ
เริ่มจากสิ่งเล็กๆค่ะ เช่นการเก็บขยะและก็สร้างความรู้ให้กับเพื่อนๆ การที่เราเริ่มจากตัวเองสามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ
หูมีแต่ขยะ นู่นก็ขยะ นี่ก็ขยะ
เฮ้ยขยะ ด็อกเตอร์แดน่า
ขยะเหล่านี้นะคะอาจจะไปติดแนวปะการังนะคะ หรือแย่ไปกว่านั้นนะคะ อาจจะมีสัตว์ทะเลเนี่ยกินเข้าไปนะคะ
เฮ้ย ดูสิ ขยะมันลอยไปมาอยู่ในทะเลตลอดเวลาเลย มันทำร้ายสัตว์ทะเลจริงๆ ใช่ไหมพวกเรา
ถ้าพวกเราทำแบบนี้แล้วจะช่วยอะไรได้จริงๆไหมคะ
การเก็บขยะจากชายหาดเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญนะคะ แต่การทำความสะอาดเพียงครั้งเดียวไม่เพียงพอนะคะ เราต้องช่วยกันดูแลทะเลและสิ่งมีชีวิตในทะเลในระยะยาว
แสดงว่าเราต้องทำให้เป็นนิสัยแล้วสอนเพื่อนๆให้ช่วยกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วเมื่อไหร่ขยะจะหมดสักที
จะทิ้งอะไรกันนักกันหนา
ด็อกเตอร์แดน่า ตรงนั้นมันจะมีอะไรซ่อนอยู่ไปดูกันเถอะพวกเราไป โอ้สวยจังเลย
โอ้โห นี่มันเป็นหาดลับที่ยังมีความสมบูรณ์อยู่ โอ้สวยจังเลย เด็กๆเห็นไหม
อุ้ยดูสิ มีปะการังและปลาน้อยเต็มไปหมดเลย
อุ้ยมีปะการังฟอกขาวด้วย ดูสิพวกเธอ
อุ้ย
นั่นกล่องอะไร
เปิดดูสิอาจจะมีอะไรน่าสนใจ
นี่เป็นแผนที่ที่บันทึกข้อมูลการอนุรักษ์ในอดีตนะคะ เราสามารถใช้ข้อมูลนี้เพื่อวางแผนทำกิจกรรมอนุรักษ์ได้ อืม นี่ไง ดูสิ โอ้
เฮ้ย เต่า ด็อกเตอร์ไดนาครับ ด็อกเตอร์ไดนาครับ ผมเจอเต่าครับ
เด็กๆใจเย็นๆนะคะ การช่วยสัตว์ทะเลเนี่ยเราต้องทำอย่างระมัดระวังนะคะ เราต้องแน่ใจว่าจะไม่ทำให้สัตว์เนี่ยบาดเจ็บมากขึ้น
ออกออกออก
ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะส่งลูกเต่ากลับไปหาแม่กันนะ โอเคไหมคะ
ไปเร็ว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 เร็ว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 
เด็กๆ เดือนหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันนะคะ โอเคนะ เจอกันเดือนหน้านะ โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เรามาวางแผนการอนุรักษ์ชายทะเลกันเถอะ
เยี่ยมเลย พวกเราจะเป็นทีมอนุรักษ์ชายหาดรุ่นเยาว์ที่ดีที่สุด
ได้เลย
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีนัดสำรวจพื้นที่ท้องทะเลชายหาดกัน ไป ไปสำรวจกัน Let's go
เฮ้ยปลาทะเลกลับมาแล้วดูนั่นสิพื้นที่ที่เราเก็บขยะมีปลาเข้ามาอยู่แล้ว
เฮ้ยเราทำได้จริงๆทะเลกลับมาสวยงามอีกครั้งเพราะเราช่วยกันเก็บขยะ
เห็นไหมคะ การเก็บขยะเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะช่วยทำให้ทะเลของเราเป็นไงคะ
สะอาด
สะอาดขึ้นแล้วก็สัตว์ทะเลเป็นไงคะ สามารถกลับมาอาศัยอยู่ในทะเลได้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้เราจะทำให้เพื่อนๆในโรงเรียนรู้เรื่องนี้ และชวนเพื่อนๆมาช่วยกันทำความสะอาดชายหาดและทะเลด้วยกันค่ะ สิ่งเล็กๆที่พวกเราทำสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้
แต่การอนุรักษ์ไม่ใช่แค่การเก็บขยะ
การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นที่การเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรม
และวิธีคิดของเราทุกคน